ส่วนที่จ๋าเห็นด้วยตาแล้วก็สัมผัสได้ถึงความความสุขและความจริงใจก็คือเหตุการณ์ของแตงโมกับโตโน่เนี่ยแหละค่ะ โตโน่เดินไปทัก คือแตงโมนั่งบนเก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วโตโน่ก็นั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นโมเมนต์ที่จ๋ามองว่ามันก็เป็นมีความสุข โมเขาดีใจด้วยซ้ำที่โน่เขาไปทัก ผมเห็น แบบแววตาเขามีความสุขแล้วก็มีน้ำตาคลอด้วยอะไรเงี้ย เป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆนะคะ จากฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้แบบ มิตรภาพอะสวยงามเสมอ อ๋อค่ะ ก็เป็นเป็นโมเมนต์ดีๆมากๆนะคะ ที่เรียกได้ว่า เป็นการปลดล็อกอีกหนึ่งอย่างของแตงโมนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราไปตรวจ swab กันนะคะ ที่ตึกแกรมมี่นะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีนักแสดงจากหลายๆค่ายหลายๆเรื่องหลายๆคนเนี่ยไปไปตรวจ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีจ๊ะจ๋า มีพี่เมย์ มีโตโน่ มีปุ๊กลุก ซึ่งเราเล่นละครเรื่องเดียวกันนะคะ แล้วก็จะไปตรวจกันตามปกติ ทีนี้เนี่ยก็จะมีเอ่อแตงโมมาด้วยนะคะ แล้วแตงโม แล้วเราก็ใส่หน้ากากกันเนอะจำอะไรกันไม่ค่อยได้ ก็มีการทักทายกัน แตงโมก็ไปทักพี่เมย์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เนี่ยก็เขาก็แยกกันไป แล้วก็แยกกันไป แต่ก็เห็นเอ๊ะแบบโตโน่เดินไปทัก แล้วก็แบบไปนั่ง คือแตงโมนั่งบนเก้าอี้ใช่ไหมคะ แล้วโตโน่ก็นั่งอยู่ที่พื้น แล้วก็เหมือนพูดคุย ใช่ นั่ง นั่งยอง นั่งต่ำกว่า แตงโม แล้วก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโมเมนต์ที่แบบ พี่เมย์บอกเฮ้ย ยกกล้องมาถ่ายเร็ว แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นถ่ายใคร อันเนี้ยต้องยอมรับว่าแบบสายตาสั้น พี่จ๋าไม่รู้ ไม่รู้ว่าว่ามันเกิด ว่าว่านี่คือใคร เพราะรู้แต่ว่าสวยนะคะ แล้วก็ใส่หน้ากากก็ยังสวย นะ มันก็รู้แหละว่าเป็นดารา ก็นึกอาจจะเป็นแบบท่านใดท่านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยก็ แต่ก็พอยกปุ๊บ แตงโมก็หันหน้ามา แต่จ๋าก็เลยไม่ ไม่ ไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าจ๋าไม่รู้ว่าถ่ายทำไม ถ่ายใครเลย เอ๊ะ ทำไมต้องถ่ายโตโน่กับผู้หญิงท่านนี้อะไรเงี้ยค่ะ พอเดินออกมา โตโน่ก็ ลาทักทายไป แล้วก็เดินกลับออกไป ทีเนี้ยจ๋าก็ถามพี่เมย์ว่าพี่เมย์ทำไมจะต้องถ่ายโตโน่ล่ะ เขาบอกเอ้า นั่นแตงโมไง เป็นโมเมนต์ที่ดีมากเลยนะ จ๋าบอกอ้าว จ๋าไม่รู้อะไรเงี้ย ทีเนี้ยพอวันรุ่งขึ้นไปเจอกองถ่าย จ๋าบอกโตโน่ เอ๊ะ ช็อตยกกล้องของจ๋าเนี่ย มันจะ มันจะไม่สุภาพหรือเปล่า มันจะเหมือนเราแบบได้ปรับบอกไม่หรอก โมเขาดีใจด้วยซ้ำที่โน่เขาไปทัก ผมเห็น แบบแววตาเขามีความสุขแล้วก็มีน้ำตาคลอด้วยอะไรเงี้ย เป็นโมเมนต์ที่ดีมากๆนะคะ จากฟังแล้วรู้สึกว่าโอ้แบบ มิตรภาพอะสวยงามเสมอ ไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนหรือจะเกิดเรื่องราวอะไรเนี่ย คือมันเหมือนกันการได้คุยกัน ซึ่งก็ได้ทราบจากจากพี่แอนนาว่า คู่นี้ไม่ได้คุยกันมานานมากแบบมีเหตุการณ์ที่จะต้องไปร่วมงานกันก็ก็ไม่ได้มีการส่ง
เลี่ยงเลี่ยง
อะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ก็ก็เลยแบบโอเคเป็นโมเมนต์ที่น่าประทับใจสำหรับทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นรวมถึงโตโน่ด้วยแต่ก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ที่เขาได้ปลดล็อกเพราะว่าตอนนี้จากก็ติดตามข่าวนะแล้วก็มีเดนได้อ่านข่าวของเขาก็มีการปลดล็อกกับความสัมพันธ์หลายๆคนหลายๆเรื่อง มากๆเลยค่ะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปเมื่อไหร่แต่ว่าเราทำวินาทีของเราที่มีอยู่ณเวลานี้เนี่ยให้ดีที่สุดซึ่งจากที่ผ่านมาเนี่ยค่ะจากก็ จากก็ได้เห็นนะทางผ่านสื่อว่าแตงโมก็ได้ทำใน วินาทีของเขาได้เต็มที่แล้วนะคะส่วนที่จะเห็นด้วยตาแล้วก็สัมผัสได้ถึงความความสุขและความจริงใจก็คือเหตุการณ์ของแตงโมกับโตโน่เนี่ยแหละค่ะใช่ซึ่งวันนั้นเนี่ยจ๋าก็เลยแบบ ตอนนั้นจ๋าก็แบบเฮ้ยจ๋าอยากโทรหาแตงโมอ่ะที่จ๋าพิมพ์ใน ไอ จี ว่าจ๋าแบบอยากโทรหาแตงโมอ่ะว่าจะอยากคุยกับเขาว่าเขาซีเรียสหรือเปล่าที่จ๋าเหมือนยกกล้องเนี่ยยังไม่ได้โทรก็ เนี่ยจะโทรจะโทรก็ยุ่งยุ่งไม่ได้โทรจ๋าก็เสียใจนะว่าแบบ บางทีถ้าเกิดว่าเราเราคิดแล้วเราทำเลยทอทอทอทำทันทีเนี่ยบางทีอาจจะไม่เสียใจ เพราะว่าจ๋าเองกับแตงโมก็เคยร่วมงานกันหลายครั้งแต่เราอาจจะไม่ได้สนิทกันแบบเป็นเพื่อนแก๊งเฮฮาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก็เคยร่วมงานนิดหน่อยค่ะเป็นเป็นโมเมนต์ที่จ๋ามองว่ามันก็เป็นมีความสุขนะคะเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขแล้วก็ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์อ่ะมันเหมือนถูกกำหนดไว้แล้วแหละ นะคะจากความเชื่อไม่ว่าจะเป็นศาสนาไหนก็ตามทุกอย่างมีมีเหตุและมีผลมีเหตุปัจจัยทั้งนั้นนะคะสิ่งใดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยถือว่าดีเสมอก็ตอนนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นอะไรที่มันไม่ดีขอให้มันถูกเปิดเผยได้ในเร็ววัน ค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะทุกคน